สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขา1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบอกเพิ่มนะคะพี่ๆสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะ <coughs> ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขา เรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลขที่1เป็นสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จวังหลัง2411นะคะพี่ขาด้านหน้ามีร่องรอยการฝังพลอยค่ะพี่ องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ สมเด็จวังหลังค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีพศบอกนะคะพี่แต่ว่าพศน่าจะประมาณแบบว่าเก่าจัดนะคะพี่จ๋าเก่าจัดเลยค่ะ2411ค่ะ ลึบลบไปหมดแล้วนะคะพี่ขามีเหลือประมาณนี้ค่ะหมายเลขที่1 300 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋านี่นะคะ สมเด็จเก่าเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะวัดเกตมีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆนะคะพี่หมายเลขที่2 300 บาทค่ะ นี่นะคะเก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาราคาแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านขอบด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่3ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข4เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋า เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่องค์ใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เทียบขนาดนะคะพี่ประมาณนี้ค่ะนี่นะคะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่4ค่ะพี่ หมายเลข4 300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ไปบ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋า นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข4ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่4 300 บาทค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญชินราชอินโดจีนนะคะพี่ เหรียญชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ เหรียญชินราชอินโดจีน300 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่4นะคะพี่4เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่ เสมาหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่6ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่7ค่ะ7เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทหมายเลขที่7นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่8ค่ะ8เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยหมายเลขที่8ค่ะอ่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญรัชกาลที่5ด้านข้างเป็นขอบสตังนะคะพี่จ๋าเหรียญร5นะคะพี่ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนหมายเลขที่9ค่ะแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะหมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋า10นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะหมายเลขที่10ค่ะ หมายเลข11นะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งปู่เอี่ยม300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะ พระกิ่งปู่เอี่ยมแบ่งปันอยู่300 บาทใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ300 บาทหมายเลขที่11นะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะ อ่ะยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า0849158065ค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่12นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะพี่เนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าๆนะคะ เป็นปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่12ค่ะ13ค่ะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่14ค่ะเป็นพระเลี่ยงเนื้อดินค่ะพี่ พระเลี่ยงนะคะพี่จ๋าเป็นพระเลี่ยงเนื้อดินเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินเก่าๆค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทจ้ะ อ่ะหมายเลขที่15เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋า พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่อ่ะด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่15นะคะพี่จ๋า16เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่จ๋ามาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ ท้าวเวสสุวรรณมีรอยจานวัดจุฬามณีค่ะพี่จ๋าท้าวเวสปี2545นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ท้าวเวสสุวรรณปี 2545 วัดจุฬามณี 300 บาทค่ะ 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่ 17 เป็นพระอุปคุตนะคะพี่จ๋า พระกิ่งบัวเข็มนะพี่พี่ๆหลายคนอาจจะเรียกว่าพระกิ่งบัวเข็มนะคะบางคนอาจจะเรียกพระอุปคุตนะคะพี่ขาอ่ะเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300 บาท2 องค์ 500 บาทค่ะ นี่นะคะเป็นพระอุปคุตนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะหมายเลข18นะคะพี่จ๋าเป็นพระคงนะคะพี่พระคงเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินเนื้อผงเบาๆค่ะพี่ออกสีดำๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ2 องค์ 500 บาทนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่19นะคะพี่จ๋า19เป็นพระคงค่ะพี่พระคงหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข19 300 บาทนะคะ อ่ะหมายเลข20ค่ะพี่จ๋า20เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์คมชัดสวยนะคะพี่ โสธรปู่ทิม300 บาทเก่าสวย2 องค์ 500 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่21เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่สานี่ค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบเก่าๆค่ะ
สี่
หมายเลข22นะคะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวค่ะพี่เขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่จ๋า300 บาทเลยค่ะ มีรอยจานนะคะพี่เป็นเขี้ยวแกะเก่าๆค่ะพี่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข22ค่ะอ่ะ23เป็นพระมเหสวนค่ะพี่จ๋านี่นะ พระมเหสวนเนื้อทองผสมค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆนะคะพระมเหสวนเนื้อทองผสม300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะหมายเลขที่24ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อผงมีร่องรอย ด้านหลังมีลายยันนะคะพี่ ปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงเก่าสวยค่ะ ด้านหลังเป็นอักขระลายยันแบบนี้นะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงคุกลัก300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆนี่เป็นหมายเลขที่24ค่ะ25เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อเนื้อทองผสมด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่26นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อปู่สุขเช่นกันค่ะพี่สาเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะ300 บาทนะคะพี่ๆ2องค์500 บาทค่ะด้านหลังมีรอยจานที่ชัดสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะเนื้อตะกั่วหมายเลข26ค่ะ27นะคะพี่จ๋าเป็นพระกุค่ะพี่พระกุเนื้อชินแบบนี้ค่ะพี่จ๋าอ่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ะ แบ่งปันอยู่300นะคะพี่จ๋า300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะอ่ะ28นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงองค์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นเนื้อผงเก่าสวย300 บาทค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่ นี่ค่ะ หมายเลขที่29เป็นพระลีลาหลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋าลีลาปู่บุญเนื้อผงนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่30ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่30เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าพ่อรวย ปาสาธิโกนะคะพี่จ๋าพ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรวย300บาทค่ะ นี่นะคะพ่อรวยไตรมาส59นะคะพี่ขารวยรวยรวยค่ะพี่ ร่ำรวย มีการตอกหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่หมายเลขที่30ค่ะ31เป็นนางพญาค่ะพี่จ๋ามีเม็ดมวลสารมาเพียบแบบนี้เลยค่ะพี่ นางพญาเก่าสวยนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ2องค์500บาทค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ หมายเลข32ค่ะพี่เป็นนางพญาเช่นกันค่ะนี่นะคะเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยหมายเลขที่นางพญาหมายเลข32ค่ะพี่เก่าสวย300บาทค่ะ33นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่จ๋าเหรียญสีทองค่ะพี่ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทนะคะ พ่อคูณเก่าสวย300 บาทหมายเลข33ค่ะอ่ะ34นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นพระเปิมนะคะพี่จ๋าเป็นพระเปิมเนื้อดิน300 บาทค่ะ
มีไหมย่าดิ
พระเปิมนะคะพี่จ๋าเก่าสวย300 บาท2องค์500 บาทค่ะ นี่นะคะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลข34ค่ะ35เป็นพระพุทธเนื้อชินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะ300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่ขานี่เป็นหมายเลข35นะคะอ่ะ36เป็นพระกุแม่ย่านะคะพี่ขาพระกุแม่ย่าสุโขทัยค่ะ กรุแม่ย่าสุโขทัย300 บาทนะคะพี่จ๋า อ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งให้แม่บ้านค่ะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ ฝากพี่ๆนะคะรบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า